สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคใต้ประจำปีการศึกษา 2559 ถึง 2560 วันนี้เวลา 21:03 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชประจำปีการศึกษา 2559 ถึง 2560 โอกาสนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับพระราชทานปริญญานิเทศศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชานิเทศศาสตร์ซึ่งสภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชมีมติเป็นเอกฉันท์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการทหารด้านการบินและทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านต่างๆในการช่วยเหลือประชาชนทรงมีพระปรีชาสามารถในการสื่อสารทรงคิดค้นรวบรวมวิเคราะห์และทรงนำเสนอเพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดแก่ประชาชนสังคมและประเทศชาติ นอกจากนี้พระราชทานปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและพระราชทานปริญญาบัตรแก่ดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตจำนวน 1,354 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ได้ปฏิบัติตามพระบรมราโชบายด้านการผลิตครูและการพัฒนาท้องถิ่นดำเนินการตามยุทธศาสตร์และภารกิจหลักมีเป้าหมายที่จะพัฒนามหาวิทยาลัยสู่ความเป็นเลิศในการผลิตครูผลิตบัณฑิตการวิจัยการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและการให้บริการทางวิชาการแก่สังคมประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในท้องถิ่นเพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนในการพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญอย่างยั่งยืน วันนี้เวลา 17:57 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตประจำปีการศึกษา 2559 ถึง 2560 สภามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตมีมติขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาบริหารธุรกิจแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตรวม 1,453 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตได้น้อมนำพระบรมราโชบายตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นและยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วยการดำเนินงานโครงการที่สำคัญอาทิ โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับรายได้ให้กับคนในชุมชนฐานราก โครงการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ด้านการอ่านการเขียนการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งยังส่งเสริมและสนับสนุนการบริการวิชาการแก่สังคมส่งเสริมให้นักศึกษามีทักษะด้านภาษาต่างประเทศและส่งเสริมให้นักศึกษามีจิตอาสาช่วยเหลือสังคม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานและทอดพระเนตรการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคใต้ วันนี้เวลา 19:56 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปลานอเนกประสงค์หน้าอาคารกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงร่วมกับหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ออกหน่วยบริการตรวจรักษาราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีและใกล้เคียงด้วยเครื่องมือแพทย์พระราชทานซึ่งวันนี้มีผู้มาขอรับบริการ 402 คน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้ออักเสบโรคตาแห้งและค่าสายตาผิดปกติโรคเข่าเสื่อมและโรคกระดูกสันหลังเสื่อม ในการนี้พระราชทานยาชุดพระราชทานและเงินสำหรับเป็นค่าเดินทางไปทำการรักษาแก่ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจโรคมะเร็งท่อน้ำดีโรคเนื้องอกในก้านสมองโรคเด็กดักแด้และโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ โดยทรงมีพระราชปฏิสันถานทรงสอบถามอาการป่วยและแนวทางการรักษาพร้อมพระราชทานกำลังใจแก่ผู้ป่วยด้วยทรงห่วงใย จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการการดำเนินงานของศูนย์จิตอาสาพระราชทานมหาวิทยาลัยราชภัฏภาคใต้ 5 แห่งได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีสงขลายะลานครศรีธรรมราชและภูเก็ตซึ่งได้พัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏผ่านกิจกรรมการสร้างความรักความสามัคคีพัฒนาชุมชนทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นิทรรศการเผยแพร่ผลงานโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ของศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 4 ในพื้นที่ภาคใต้มีโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 จำนวน 6 แห่งใน 5 จังหวัด ได้แก่จังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส นิทรรศการมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีได้จัดแสดงผ้าโบราณท้องถิ่นภาคใต้ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการแหล่งเรียนรู้มรดกสิ่งทอปัจจุบันอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลผ้าโบราณทั้งองค์ความรู้เรื่องผ้าวัฒนธรรมการแต่งกายของภาคใต้และสีย้อมผ้าด้วยธรรมชาติมีกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านท่ากระจายอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นกลุ่มชุมชนต้นแบบในการเรียนรู้กระบวนการทอผ้า มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปช่วยสร้างงานสร้างรายได้พัฒนาการท่องเที่ยวและพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเช่น ชุมชนต้นแบบเขาขาวจังหวัดสตูลแปรรูปปอเทืองเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าและกลุ่มชุมชนรำแดงจังหวัดสงขลานำกาแฟมาต่อยอดพัฒนาเป็นสบู่สครับกาแฟทอฟฟี่กาแฟและขนม นิทรรศการผลิตภัณฑ์สมาชิกชมรม To Be Number One ในพื้นที่สุราษฎร์ธานีฝึกวิชาชีพเพื่อให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ปัจจุบันจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีชมรมในสถานศึกษาสถานประกอบการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมและอำเภอต่างๆรวม 1,022 ชมรม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 9:20 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนเรศวรประจำปีการศึกษา 2562 ณ อาคารอุทยานองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมหาวิทยาลัยนเรศวรอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จากนั้นทรงเปิดอาคารอุทยานองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นอาคารบริการวิชาการแห่งใหม่ในภาคเหนือตอนล่างจัดสร้างขึ้นเมื่อปี 2556 เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาในเขตภาคเหนือตอนล่างเกี่ยวกับพระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและอดีตพระมหากษัตริย์ที่เกี่ยวข้องกับเมืองพิษณุโลกเพื่อให้คนไทยได้ศึกษาประวัติศาสตร์อันมีคุณค่าของชาติทั้งยังเป็นศูนย์กลางการจัดการประชุมระดับชาติและนานาชาติ การจัดแสดงนิทรรศการเพื่อส่งเสริมด้านการเกษตรอุตสาหกรรมการค้าศิลปะและวัฒนธรรมสอดรับกับนโยบายการมุ่งสู่ความเป็นประชาคมอาเซียนและนานาชาติ ต่อจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปห้องประชุมมหาราชในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนเรศวรประจำปีการศึกษา 2562 ในปีนี้มีผู้เข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์2ท่านและมีผู้สำเร็จการศึกษาทั้งในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจำนวน 4,372 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าโลกเราทุกวันนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วปัญหาสังคมก็ดูมีทีท่าว่าจะเพิ่มขึ้นและนับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นในเรื่องนี้เบื้องต้นทุกคนต้องพิจารณาให้เห็นจริงก่อนว่าสังคมจะดีมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับคุณภาพของคนในสังคมเป็นสำคัญถ้าสมาชิกของสังคมเป็นคนที่มีคุณภาพแล้วย่อมจะไม่ก่อปัญหาให้สังคมแต่จะร่วมแรงร่วมใจกันแก้ไขปัญหาและสร้างสรรค์สังคมให้ดีขึ้นเจริญขึ้น บัณฑิตเป็นผู้มีความรู้ดีมีการศึกษาสูงนับว่าเป็นคนที่มีคุณภาพเป็นกำลังสำคัญของสังคมจึงควรจะได้ฝึกฝนตนเองให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดี การเป็นคนเก่งหมายถึงมีความรู้ความเชี่ยวชาญในวิชาชีพของตนและมีความอุตสาหะภาคเพียรที่จะสร้างเสริมเพิ่มพูนความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆอยู่เสมอ ส่วนการเป็นคนดีหมายถึงมีคุณธรรมความสุจริตไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งที่มายั่วยุและเป็นสิ่งอันเป็นโทษทุจริตทั้งปวงจึงขอให้บัณฑิตทุกคนพิจารณาให้เข้าใจแล้วตั้งใจพยายามฝึกฝนพัฒนาตนเองตามในที่กล่าวนี้จะได้ช่วยกันปฏิบัติแก้ไขปัญหาและพัฒนาสังคมของเราให้เป็นสังคมที่ดีที่เจริญมั่นคง เวลา 16:23 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเงินเพื่อใช้ในการสร้างศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติเนื่องในโอกาสที่มูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าก่อตั้งมาครบ 15 ปีในวันที่ 17 ธันวาคม 2563 ผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้า วันนี้เวลา 10:30 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงทัศนาวลัยสอนสงครามเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเพลและถวายสังฆทานพระสงฆ์10 รูปเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าและเพื่ออุทิศพระราชกุศลถวายสมเด็จพระบรมราชบุพการีณพระตำหนักหอจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิตวังสระปทุม สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพชินทรมาตาทรงเป็นพระบรมราชเทวีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชโอรสและพระราชธิดา8พระองค์รวมทั้งสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก เสด็จสวรรคตณพระตำหนักใหญ่วังสระปทุมเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2498 ขณะพระชนมายุ 93 พรรษา 3 เดือน 7 วัน โดยตลอดพระชนชีพทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อการพัฒนาประเทศและประชาชนทางด้านการสาธารณสุข การศึกษาทั่วไป การศึกษาของสตรี ทรงริเริ่มกิจการทอผ้า การประกันภัย และหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ยูเนสโกประกาศยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพ และการอนุรักษ์พัฒนาด้านวัฒนธรรม เนื่องในโอกาสวันครบรอบ 150 ปีวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ 10 กันยายน 2555 ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อีกทั้งเพื่อให้การสังคมสงเคราะห์และดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์ในการพัฒนาประชาชนและประเทศชาติสืบไป หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระกุศล อุทิศถวายแด่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทัศน์สิริโสภา และพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตร วันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์โปรดให้หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทัศน์สิริโสภาและพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตรอดีตประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ในโอกาสวันประสูติ 99 ปี ณ พระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทัศน์สิริโสภาและพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตรเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ทั้งสองพระองค์สิ้นพระชนม์ด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงงานเพื่อประโยชน์สุขแก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาสอย่างแท้จริงเป็นผลให้มูลนิธิเจริญก้าวหน้าบรรลุผลตามวัตถุประสงค์อีกทั้งทรงมีพระจริยวัตรที่งดงามอ่อนโยนทรงเป็นขวัญกำลังใจแก่คณะกรรมการทรงงานอย่างใกล้ชิดและประทานเวลาเพื่องานอย่างเต็มที่อีกทั้งทรงมีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาต่างๆให้ลุล่วงด้วยดี ในระยะเวลาปลายพระชนชีพแม้ทรงมีพระพลานามัยไม่แข็งแรงแต่ทรงงานต่อเนื่องจบจนวาระสุดท้ายนับเป็นแบบอย่างแก่อนุชนรุ่นหลังที่จะได้เจริญรอยตามสืบไป สำหรับปี 2564 มูลนิธิจะจัดกิจกรรมพิเศษอุทิศถวายพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทัศน์สิริโสภาและพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตรในโอกาส 100 ปีชาตกาลด้วย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้เชิญสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดตรังและจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ศาลาประชาคมอำเภอรัศดาจังหวัดตรังสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษและคณะ เชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีพไปถวายแด่พระสงฆ์จำนวน3ชุดศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก3ชุดพร้อมมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยจำนวน600ชุด และลงพื้นที่เชิญถุงยางชีพพระราชทานมอบแก่ผู้ป่วยติดเตียงจำนวน3ชุด ช่วงบ่ายที่ศาลาประชาคมอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชโปรดให้นายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษและคณะเชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีพไปถวายแด่พระสงฆ์จำนวน3ชุดศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก3ชุดพร้อมมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 1,000 ชุดและลงพื้นที่เชิญถุงยางชีพพระราชทานมอบแก่ผู้ป่วยติดเตียงจำนวน3ชุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจที่จะต่อสู้ก้าวผ่านอุปสรรคในครั้งนี้ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี องคมนตรีลงพื้นที่ติดตามและขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพร้อมคณะ ไปเยี่ยมชมสหกรณ์การเกษตรโรงสีข้าวพระราชทานอ่าวน้อยจำกัดซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้เสด็จพระราชดำเนินมานิคมสร้างตนเองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และพระราชทานเครื่องสีข้าวขนาด 45 แรงม้าสีข้าวได้ 16 เกวียนต่อ 24 ชั่วโมงโดยดำเนินการในรูปแบบสหกรณ์เพื่อเป็นประโยชน์แก่ชุมชนในพื้นที่ จากนั้นคณะไปวัดอุดมพลารามหรือวัดไร่บนอำเภอกุยบุรีโอกาสนี้ได้ถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์และสามเณรพร้อมเยี่ยมชมการดำเนินงานช่วยเหลือวัดของหน่วยงานต่างๆเช่นการป้องกันการกัดเซาะตลิ่งแบบเปรียงหินการขยายผลโครงการอ่างเก็บน้ำยางชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อส่งน้ำช่วยเหลือราษฎร ต่อจากนั้นไปที่แปลงเกษตรของนายสมปลอดภูลสมบัติเกษตรกรและกลุ่มผู้ใช้น้ำผู้รับประโยชน์จากโครงการอ่างเก็บน้ำยางชุมซึ่งได้น้อมนำแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่และหลักบันได9ขั้นความพอเพียงมาปรับใช้ในที่ของตนปลูกสวนผลไม้ผสมผสานเลี้ยงไก่ไข่ขุดสระเลี้ยงปลานิลและปลาตะเพียนมีรายได้หมุนเวียนตลอดทั้งปีรวมถึงปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างปัจจุบันชีวิตมีความสุขพอเพียงเป็นต้นแบบของการแบ่งปันและเกื้อกูลกันในชุมชน ในช่วงบ่ายเดินทางไปโครงการอ่างเก็บน้ำยามชุมเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอกุยบุรี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริเมื่อปี 2546 ทำให้ปัจจุบันสามารถส่งน้ำให้พื้นที่เพาะปลูกได้ถึง 20,300 ไร่ ช่วยบรรเทาอุทกภัยในลุ่มน้ำกุยบุรี และช่วยผลักดันน้ำเค็มในคลองกุยบุรีในช่วงฤดูแล้งด้วย ต่อจากนั้นเดินทางไปโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าบริเวณป่าสงวนแห่งชาติป่ากุยบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอกุยบุรี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริไว้เมื่อปี 2542 สำหรับปี 2563 ได้จัดหาพืชอาหารช้างได้แก่พันธุ์ไผ่ท้องถิ่น 30,000 กล้า ปรับปรุงแหล่งน้ำ 3 แห่ง โป่งเทียม 20 แห่ง เพื่อเพิ่มแหล่งน้ำแหล่งอาหาร และที่อยู่อาศัยของช้างป่าและสัตว์อื่นๆ ทดลองทำชุดรั้วรังผึ้งสาธิตพร้อมอุปกรณ์ติดตั้ง ส่งผลให้ช้างป่าไม่ออกมากินพืชผลของราษฎร ลดการกระทบกระทั่งระหว่างคนกับช้างป่า โอกาสนี้องคมนตรีพบปะพูดคุยกับกลุ่มราษฎร เยี่ยมชมกิจกรรมรั้วรังผึ้งป้องกันช้างป่าและทำโป่งเทียมเพื่อเป็นแหล่งอาหารสัตว์ป่าด้วย องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนขนาดเล็กที่ใช้การจัดการเรียนการสอนของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนครู วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีพร้อมตัวแทนผู้นำนักศึกษาวิศวกรสังคมเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เดินทางไปโรงเรียนบ้านควนราชาอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเปิดสอนระดับอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวม 9 ชั้นเรียน แต่มีครูบรรจุได้ตามเกณฑ์เพียง 2 คน และจ้างสอนได้อีกเพียง 3 คน เท่าที่สามารถบริหารจัดการเรียนการงบประมาณของโรงเรียนได้ทำให้ครูต้องสอนควบชั้นเรียน ส่งผลต่อภาระงานของครูและพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนในแต่ละระดับชั้น ดังนั้นโรงเรียนบ้านควนราชาจึงแก้ไขปัญหาโดยการจัดการเรียนการสอนทางไกลจากมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ต่อยอดการพัฒนาเพื่อช่วยให้ครูสามารถเตรียมการสอนและใบงานสำหรับนักเรียนได้ล่วงหน้าและใช้เวลาในการจัดการเรียนชั้นเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้นักเรียนมีผลการเรียนเฉลี่ยสูงขึ้นตามลำดับนับตั้งแต่ปี 2560 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ